Qi Care ของเราเนี่ยได้มีการศึกษาวิจัยทางคลินิกนะครับ โดยทำการศึกษาเทียบกับกลุ่มของผู้ป่วยที่ไม่ได้รับการรักษาโดย Qi Care ครับ ก็คือเป็นผู้ป่วยที่ เป็นเบาหวานมีแผลติดเชื้อเรื้อรัง ก็จะแบ่งเป็น สอง กลุ่ม ก็คือเป็นกลุ่มที่ใช้ Qi Care และไม่ใช้ Qi Care โดยผลการทดสอบเนี่ยก็พบว่ากลุ่มผู้ป่วยที่ใช้ Qi Care มีบาดแผลที่ปิดสนิทได้มากกว่า สี่ เท่าของกลุ่มผู้ป่วยที่ไม่ได้ใช้ Qi Care ครับ ตัว Qi Care ของเราเนี่ยก็คือจะเป็นสารสกัดธรรมชาติอย่างที่บอกครับ โดยจะใช้เบสของโพลิเมอร์ในการผสมเพื่อที่จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ยิ่งขึ้น ซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นการพัฒนาจากนักวิจัยในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับทางเภสัชกรรมครับ จากการวิจัยทางคลินิกเนี่ยเราก็ได้ทำการศึกษาความระคายเคือง ได้ทำการทดสอบเป็นระยะเวลา สาม เดือน เราก็พบว่าผู้ป่วยที่ใช้ Qi Care เนี่ยไม่ได้มีผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นตลอดระยะเวลาการใช้งานครับ ซึ่งหมายถึงว่าตอนนี้ยังไม่พบผู้ป่วยที่มีอาการแพ้ใดๆครับ Qi Care โดยการผลิตของเราเนี่ยเราได้ทดสอบแล้วว่ามีอายุการเก็บใช้งานก็คืออยู่ที่ สอง ปีครับ แล้วก็เก็บอยู่ที่อุณหภูมิห้องทั่วไปได้เลยครับ
แผลเบาหวานอย่าเพิ่งหมดหวัง ดูแลได้ด้วยผลิตภัณฑ์ Qi Care